บีเคมีมันได้ โบว์ เมลดา ปะทะ เจนิส เจณิสตา ทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นอยากให้มีผลงานคู่กัน บีใครว่าคนสวยอยู่ด้วยกันไม่ได้บอกเลยว่าคู่นี้ลบคำสบประมาททิ้งไปเลยค่ะ นานๆทีจะมีโมเมนต์ให้เห็นเมื่อสองสาวสุดฮอตอย่าง โบว์ เมลดา และเจนิส เจณิสตา โคจรมาเจอกัน หลายคนอาจจะเคยจินตนาการภาพสองคนนี้อยู่เฟรมเดียวกันใช่ไหมคะ และล่าสุดฝันก็เป็นจริงแล้วค่ะ เพราะทั้งคู่ได้ร่วมเดินแบบในงานเดียวกันทำเอาบรรดาแฟนคลับใจเต้นรัวๆอยากเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่ แต่ความฟินยังไม่จบแค่นั้น เบื้องหลังเวทีนี่สิคะที่ทำเอาหลายคนถึงกับต้องกด replay ดูซ้ำไปซ้ำมาเพราะโบเจนิสได้มีโอกาสพูดคุยกันแบบสบายๆเป็นกันเองสุดๆ แถมยังปล่อยมุกตลกโบ๊ะบะใส่กันไม่ยั้ง มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่โบว์ เมลดา แอบแซว เจนิส ว่าให้อาบน้ำด้วย เอ๊ะ ยังไง ก่อนที่เจนิสจะตอบกลับมาแบบขำๆว่า อาจจะยังนะ แหม มีลุ้นนะเนี่ย เจนิส ยังคอนเฟิร์มอีกด้วยว่า แล้วเม้ากันสนุกมากกก ช่างเป็นการเจอกันที่สร้างสีสันและความสุขให้กับแฟนๆ จริงๆ ค่ะ บีแต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ บีโมเมนต์สั้นๆ เพียงไม่กี่นาทีกลับสร้างปรากฏการณ์ยอดวิวทะลุล้าน แสดงให้เห็นว่ามีแฟนคลับที่ชื่นชอบและติดตามทั้งคู่อยู่มากมายขนาดไหนหลายคนถึงกับเข้ามาคอมเมนต์เรียกร้องอยากให้ทั้งคู่มีผลงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หรือแม้แต่ภาพยนตร์ ตัวอย่างคอมเมนต์ที่เห็นได้บ่อยๆ ก็เช่น กรุณาทำละครให้โบกับเจนิสแสดงเป็นนางเอกด้วยกันหน่อยค่ะ ในที่สุดเธอก็ได้เจอกันแล้ว ภาพในหัวที่ฉันอยากเห็นโบเจนิสเล่นซีรีส์ด้วยกันมากก บีบแล้วนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปบีการที่นักแสดงสองคนที่มีเคมีเข้ากันสามารถดึงดูดความสนใจจากผู้ชมได้มากขนาดนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของการจับคู่ที่ลงตัวและความต้องการของตลาดที่อยากเห็นอะไรใหม่ๆที่แตกต่าง บีแต่ก็มีบางกระแสที่เห็นต่าง บีบางคนอาจจะมองว่าการจับคู่นักแสดงก็เป็นเพียงแค่กระแสชั่วคราวและความสำเร็จที่แท้จริงขึ้นอยู่กับบทบาทและการแสดงมากกว่าแต่ไม่ว่าใครจะคิดเห็นอย่างไรก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าโมเมนต์โบเจนิสได้สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนๆจำนวนมาก บีสุดท้ายนี้บีคุณคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้โบว์ เมลดาและเจนิส เจณิสตา เคมีเข้ากันได้ดีขนาดนี้และคุณอยากเห็นทั้งคู่มีผลงานร่วมกันในรูปแบบไหน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ หรือใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปก็สามารถแชร์กันได้เลยค่ะ